สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk to Master นะครับ รายการที่จะให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเลขศาสตร์ประยุกต์ สามารถเอาไปใช้กับในชีวิตประจำวันเราได้ในหลายๆ topic เลยนะครับ สำหรับ topic ที่ผมได้เลือกมาในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่อุปถัมภ์ตัวเราเองจริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแหละสาเหตุที่ผมเลือก topic นี้ก็มา ก็เพราะเหตุนี้นั่นแหละครับ สำหรับบางคนเนี่ยหลายๆคนชอบสับสนว่าผู้ใหญ่เมตตากับผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยเป็นสิ่งเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกันครับ เพราะการที่ผู้ใหญ่จะเมตตาใครสักคนเนี่ยนั่นหมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนที่น่าเอ็นดู เป็นคนที่ดูน่าทนุถนอมอะไรประมาณนั้น เขาก็เลยเมตตาเรา แต่ถ้าพูดว่าอุปถัมภ์แล้วล่ะ อุปถัมภ์นี้เนี่ย มันเป็นฟังคำพูดที่ดูหนักและก็แน่นกว่า มันเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องมีดีอะไรสักอย่าง ผู้ใหญ่คนนั้นถึงจะไปอุปถัมภ์ให้ได้นะครับ ถ้าหากคุณไม่มีความสามารถอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ผู้ใหญ่คนนั้นก็คงจะไม่ไปอุปถัมภ์คุณหรอก จริงไหมครับ สำหรับตัวเลขที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วเนี่ย จะเป็นตัวเลขกลุ่ม 1441 แล้วก็ 1551 ครับ โดยทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะมีจุดที่เหมือนกันคือทั้งสองคนนี้ทั้งสองตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่มีความขยัน กระตือรือร้นในการทำงาน มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่ active กล้าคิด กล้าทำ กล้าเริ่ม นั่นแหละครับผม เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของผู้นำที่ดี และแน่นอนว่าผู้ใหญ่ก็ชอบด้วย จริงไหมครับ เขาคงเวลาเขาจะปั้นใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาคงไม่อยากปั้นคนที่แบบดูขี้เกียจ อ่อนปวกเปียก ไม่มีแรงกระตุ้นในการทำงานหรอก นะครับ สำหรับตัวเลข 1441 และตัวเลข 1551 อ่ะ ก็ต้องบอกว่า 2 ตัวเลขนี้ก็มีความต่างกันอยู่ เช่นกัน ตัวเลข 1441 เนี่ยจะเป็นกลุ่มตัวเลขธาตุไฟบวกไม้ นะครับ กรณีเป็นธาตุไฟบวกไม้ จะทำให้ กลุ่มตัวเลข 1441 เก่งในเรื่องของงานฉากหน้ามากกว่า เช่นงานต้อนรับลูกค้า งานประสานงาน งานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นะครับ ส่วนกลุ่มตัวเลข 1551 จะเป็นกลุ่มตัวเลขธาตุไฟบวกดิน จะเก่งในงานฉากหลังมากกว่า เช่นการวางแผน การ คิดโครงการ อะไรต่างๆที่แบบเป็นงานเชิงข้อมูลวิชาการนะครับ ถามว่า2ตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้ไหม ตอบว่าไม่สามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้ เพราะว่า 1441 เป็นคนที่ทำงานเร็ว แต่มีปัญหาคือทำงานแอบสะเพร่าเล็กน้อย แต่ 1551 เนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานรอบคอบ แม่นยำ แต่ก็มีปัญหาตรงที่ว่าอาจจะไม่ใช่คนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเหมือน 14 ดังนั้นการที่จะเอาตัวเลขเหล่านี้ไปใช้เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสายงานของเราที่เราทำอยู่เนี่ย มันเหมาะกับตัวเลขเหล่านี้ไหม ไม่ใช่เอาไปใช้ปุ๊บกลายเป็นว่าจากดีจะกลายเป็นเสียซะอย่างนั้นครับสำหรับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับก็ได้หมดไปแล้วนะครับกับตัวเลข 1441 และ 1551 ครับสำหรับใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขตัวอื่นๆอีกเนี่ย ผมแนะนำให้ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ www.horonumber.com ดูในนั้นเนี่ยจะมีบทความรายละเอียดต่างๆให้อ่านอีกมากมายเลยครับ หรือถ้าหากบอกว่าเอ้ยขี้เกียจอ่าน ไม่สะดวกที่จะอ่านสามารถที่จะ inbox หรือเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ที่แฟนเพจครับ ที่ Facebook เสิร์ชคำว่าหมอเมทเป็นภาษาไทยและคำว่า Horonumber เป็นภาษาอังกฤษต่อท้ายได้เลยครับ สำหรับวันนี้เนี่ย รายการ Talk to Master ใน Topic ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็ได้จบไปแล้วนะครับ ในครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาให้ชมมาให้ฟังกันนั้นเนี่ย ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ